สวัสดีค่ะ จากร้านช่างธันวาซ่อมมือถือนะคะ ในคลิปวิดีโอนี้เป็น Amazfit t rax Pro นะคะ ของคุณ Wichagorn นะคะ ส่งมาจากต่างจังหวัดนะคะ อาการก็คือเปิดไม่ติดนะคะ ตอนนี้ทางร้านทำให้เปิดติดแล้วนะคะ ตอนนี้ตัวเครื่องเปิดติดแล้วนะคะ โอเค เดี๋ยวมาลองชาร์จแบตดูนะคะ ถอดสายชาร์จออก เสียบชาร์จ ถอดสายชาร์จออก เสียบชาร์จ นี่นะคะ ถอดสายชาร์จออก เครื่องไม่ดับแล้วนะคะ นี่นะคะ นี่นะคะ โอเค ปุ่มด้านข้างนะคะ ปุ่ม select ปุ่ม back ปุ่ม select ปุ่ม back ปุ่ม select ปุ่ม back ปุ่มดาว ปุ่มดาว ปุ่ม up ปุ่มดาว ปุ่ม up ด้านซ้าย ด้านขวา เลื่อนขึ้นข้างบน เลื่อนลงด้านล่าง เลื่อนขึ้นด้านบน เลื่อนลงด้านล่าง โอเค นะคะ โอเค เรียบร้อยนะคะ อันนี้เดี๋ยวก็จะส่งคลิปให้ลูกค้าดูนะคะ พวก Amazfit นะคะ ลูกค้าท่านไหนที่สนใจนะคะ สามารถติดต่อมาได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ